เฉี่ยวพระเอกจีบแจ็คกี้หลอกให้รักบอกพี่น้อง ชีวิตลำบากไม่มีเงินไม่อยากเจออีก แจ็คกี้ ชาเคอลีนเปิดเผยเรื่องราวในวงการบันเทิง กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่ายต้องผ่านความลำบากเรียกว่าสุดๆ มันลำบากถึงขั้นว่าเราต้องต้มข้าวกิน พอเราไม่มีเงินเราต้องกินแค่ข้าวต้ม ข้าวจะพองจะเยอะ จะประหยัดข้าว เราเป็นเด็กต่างจังหวัดต้องบินมาถ่ายละคร ต้องมีค่าเครื่องบินทุกอาทิตย์ เราเล่นละครแค่ปีละ1เรื่อง รายได้เราตอนนั้นไม่ได้เยอะ ก็หมดไปกับค่าเครื่องบิน ค่าที่พักในกรุงเทพ พอเราลำบากเราเลือกทางนี้แล้ว คุณภาพชีวิตเราก็ไม่ได้ดีอะไรมาก เรามาอยู่กรุงเทพ save อะไรได้เราก็ save เลือกอยู่หอพักไม่ได้แพงเท่าไหร่ สงสารแม่ ข้างห้องมีปาร์ตี้ตลอดเวลา อีกห้องก็มีเสียงตลอด แม่เขาก็สงสารเราที่เราต้องทำงาน ออกตี 5กลับ4 ทุ่มทุกวัน เขาจะโทรหายามทุกวัน ให้ยามมาเตือนบ้างอะไรบ้าง เพื่อให้เราได้นอน แต่ห้องข้างๆก็จะด่าแม่เราให้เราฟังทุกวัน เป็นช่วงชีวิตที่ไม่อยากกลับมาเป็นอย่างนี้อีกแล้ว อยากพูดอะไรกับคนที่อยากจะเกิดบ้าง แจ็คกี้กล่าวว่ามันคือความอดทน แจ็คกี้รู้สึกว่าตัวเองอดทน เก่งเรื่องความอดทนมากๆ อีกอย่างเราต้องไม่หยุดนิ่ง เราทำงานในสื่อต้องไปให้ทันสื่อให้ได้ พร้อมปรับเปลี่ยนทุกสถานการณ์ ถามว่าเคยหลงรักนักแสดงคนหนึ่งที่เล่นละครด้วยกัน ถึงขั้นเดินไปบอกว่าหนูชอบพี่นะ แจ็คกี้อธิบายว่าเรารู้จักกัน เขาก็มีวี่แววว่าจะชอบเรา ชวนไปโน่นชวนไปนี่ เราก็รู้สึกว่าเราเริ่มคิดกับเขาแล้ว สิ่งที่เขาทำคือการกระทำแต่ไม่ชัดเจน ก็ไลน์ไปถามเขาว่าคิดอะไรกับหนูหรือเปล่า เพราะหนูเริ่มรู้สึกชอบพี่แล้ว ถ้ารู้สึกก็จะได้ต่อ ถ้าไม่รู้สึกก็จะได้ถอย เขาบอกว่าเขาคิดกับเราแค่พี่น้อง ถามว่าแล้วมองหน้ากันติดไหม แจ็คกี้กล่าวว่าก็ติดอยู่ ถามว่า hurt ไหมก็นิดหน่อย ก็ถามตัวเองว่าแล้วจะชวนฉันไปกินข้าวต้มตอนกลางคืนทำไม ก็ไปกินแล้วไม่ใช่ข้าวต้มกุยด้วย เป็นข้าวต้มหมูสับเหมือนอาหารเช้า ระยะเวลาช่วงนั้นเขาก็จะมีความแบบว่า ถึงบ้านยังกินข้าวยัง ทำโน้นยังอาบน้ำหรือยังฝันดีนะคะ ชมพู่อารยาพิธีกรบอกว่าก็หยอดนั่นแหละหนุ่มกรรชัยพิธีกรก็ออกปากด้วยเช่นกันว่าถือว่าจีบเลยนะ ถามว่านานหรือยัง แจ็คกี้กล่าวว่าก็นานแล้ว ถามว่าเป็นพระเอกไหม แจ็คกี้กล่าวว่าเฉียวเฉียว ทุกวันนี้ยังเจอกันอยู่ ก็มีความอีหลักอีเหลือ แต่ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ไปให้ได้ พี่น้องก็คือพี่น้อง เมื่อถามว่าถ้าวันนี้เขาจะกลับมาบอกว่าเขาทบทวนแล้ว แล้วอยากจริงจังเป็นไปได้ไหม แจ็คกี้กล่าวว่าก็เป็นพี่น้องกันไป เป็นไปไม่ได้มันผ่านมาหลายปีแล้ว ทบทวนอะไรนานขนาดนั้นความรักไม่ใช่คณิตศาสตร์ต้องมาคิดนาน ถามอีกว่าแล้วมีเจอกันอีกในงานไหม แจ็คกี้กล่าวว่าก็มีอยู่แล้ว คนช่องเดียวกันก็ต้องมีเฉี่ยว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ